Are you ready?
ธีรศักดิ์เที่ยวทุ่งนะครับ ใน3-4 วันที่ผ่านมานะครับ มาเจอนาของพี่ประเทืองนะครับ อยู่ที่ไหนนะพี่
โคกมะขามค่ะ
โคกมะขามนะครับ
อำเภออะไรคะ
อำเภอบ้านหมอค่ะ
อำเภอบ้านหมอ
จังหวัด
จังหวัดสระบุรี
จังหวัดสระบุรีนะครับ
สระบุรีค่ะ
มาเจอข้าวนะครับ มันเป็นโรค
คอไปแห้ง
คอใบแห้งนะครับ มองดูได้เลยครับ
แล้วก็เชื้อรา
คอใบแห้ง
เชื้อรา โอ้หลายโรค
ครับหลายโรค
สรุปแล้ว
เสร็จแล้วนะครับ ผมก็เลย แนะนำให้ คุณที่ประเทืองนะครับ ใช้ ตัวนี้นะครับ ตัวอะไรบ้างพี่
ตัว
อันนี้สปาร์ค
บีโกสปาร์ค
บีโกสปาร์คแล้วก็
บีโกอะมิโนเทค แล้วก็
สมาย
สมาย
บีโกสมาย
บีโกสมาย
สามอย่างนี่นะครับ
ผสม
พ่นผสมกันเสร็จแล้วพ่นลงไปฉีดพ่นลงไปในนานะครับ
ฉีดพ่น
เสร็จแล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่
คนได้ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ได้5 วันแล้วค่ะ
ได้ 5 วันกลับมาดูนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะน้าเทือง
ใบ แตกขึ้นเลยนะครับ ใบแตกขึ้น
ดีขึ้นค่ะ ตอนแรกแดงหมด ตอนนี้เขียวขึ้นค่ะ
อันนี้คือ
ใบมันเริ่มแตกใหม่
ใช่
ผลลัพธ์ที่น้าเทืองมาดูนาทุกวัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงเนาะ
ใช่เห็นการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ อันนี้คือที่เห็นความเปลี่ยนแปลงครั้งแรกนี่คือ คิดว่า หมด หนทางแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ บอกจะได้ทุนคืนหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนแรก <chuckles>
ค่ะ แล้วตอนนี้รู้สึกใจชื้นขึ้นมาไหมคะ
ชื้นขึ้นค่ะ ดีขึ้น
ค่ะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในระดับนี้ให้ประมาณจากการฟื้นมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะ
50% ก่อนค่ะ
ครับ 5 วัน
50% ค่ะ
50% นะครับ
ตอนแรกเลยคิดว่าเหลือแค่กี่เปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ สัก 20% ค่ะ <laughs>
20% นะคะ ตอนนี้ใจชื้นขึ้นมาให้ 50 นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะฉีดพ่นอีกรอบหนึ่ง
คือวันอาทิตย์
วันอาทิตย์นะคะ
วันอาทิตย์นี้
ครับ ตอนนี้พวกผมก็ได้ผสมยาไว้ให้เรียบร้อยครับ ที่จะต้องฉีดวันอาทิตย์นะครับ ฉีดอย่าให้เกิน 10 โมงเช้านะครับ
ค่ะ
วันอาทิตย์ทำการฉีดพ่นนะคะ ไม่เกิน 10 โมงเช้านะคะ ช่วงที่ว่าพืชเปิดปากใบนะคะ แล้วก็ช่วงนี้น้ำค้างแรงด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะ ก็จะเป็นโรค น้ำราน้ำค้าง
ตาน้ำค้าง
นะคะ ก็จะต้องรีบฉีดพ่นนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือของเราเป็นนาที่ปลูกเผือก ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นนาที่ปลูกเผือกแล้วจริงๆแล้วอ่ะจะมีน้ำตาลแล้วก็การแป้งที่สะสมอยู่ในดินอยู่แล้วในการใส่ปุ๋ยของเผือกอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
พอเรามาปลูกข้าวข้าวก็จะเป็นพืชใบอ่อนเนาะก็ใบก็จะไปก่อนเลยอย่างที่เราเห็นโรคเชื้อราจะมาก่อนเพราะว่าแป้งมันเยอะแล้วก็เป็นเชื้อราง่ายพอมาใช้ตัวนี้แก้ปัญหาก็รู้สึกดีขึ้น
ค่ะ
ที่จะฉีดใหม่ก็คือตัวนี้
ค่ะ
ครับที่จะ
ที่ใส่เพิ่มไปมีตัว
บีซอย
ที่จะใส่เพิ่ม
บีโกบีซอยนะคะแล้วก็บีโกพาวเดอร์นะคะแล้วก็มีบี
อ่า อ่า ครับ
บีโกไฮโปฟิต
โกไฮโปฟิต
ฟิต
นะคะ
ครับจะเพิ่มเข้าไปอีก3ตัวนะครับในวันอาทิตย์นะครับ
2
ก็ เดี๋ยววั
3 ตัวค่ะ
ครับ
อีกประมาณ
นจันทร์วันอังคารเราจะมาติดตามผลกันต่อนะคะ
ค่ะ
วันอังคารที่
ครับ
ที่7
7วันอังคารที่
ที่6ที่ 6 6 6
6นะคะเดี๋ยวเราจะมาติดตามผลกันต่อนะคะว่าจะฟื้นจาก 50% นะคะกลายเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะช่วงนี้ข้าวก็เริ่มที่จะตั้งท้องแล้วนะคะ
แต่เดี๋ยว เรามีทริปไปเวียดนามเรามาไม่ได้
มาเดี๋ยวน้าน้อยกับผู้พันมาติดตามต่อนะคะ
โอเคครับ
แล้วก็มาดูข้าวนะคะว่ากข85นะคะจะฟื้นคืนชีพมาได้อีกกี่เปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็มาติดตามผลผลิตกันต่อจากเคสที่ว่าได้รักษาแล้วนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะแล้วก็ล่ำลากันไปก่อนนะคะขอขอบคุณนะคะ
ครับครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ